สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เล่าผีก่อนนอน คืนนี้ขอให้คุณเตรียมตัว เตรียมใจให้พร้อม เพราะเรื่องที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ เกิดขึ้นในสถานที่ที่คุณอาจไม่คาดคิด กลางป่าลึกที่ไม่มีบ้าน ไม่มีหอพัก แต่กลับมีบางสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ที่นั่น เรื่องนี้ถูกส่งมาจากชายคนหนึ่งชื่อการ เขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่งในภาคเหนือ ในช่วงฤดูฝนเมื่อ2 ปีก่อน การได้รับมอบหมายให้ไปตรวจจุดสื่อสารที่ตั้งอยู่บนยอดเขา ซึ่งเป็นสถานีวิทยุเล็กๆ ใช้สำหรับสื่อสารระหว่างหน่วย ต้องนั่งรถลุยโคลนขึ้นไป แล้วเดินเท้าต่ออีกหลายชั่วโมง วันนั้นมีเพียงเขาคนเดียวที่ไป เพราะเจ้าหน้าที่อีกคนที่นัดไว้ดันลาป่วยกระทันหัน แต่ด้วยความเคยชินและคิดว่าไม่มีอะไร การจึงตัดสินใจขึ้นไปคนเดียว ระหว่างทางทุกอย่างปกติดี จนกระทั่งเขาเดินมาถึงตัวสถานีตอนประมาณบ่ายสาม เป็นกระท่อมไม้หลังเล็กๆ ตั้งอยู่บนเนิน ติดเสาสัญญาณสูงตระหง่าน เขาเปิดประตูเข้าไปสำรวจอุปกรณ์ทุกอย่าง เครื่องยังทำงานได้ดี แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่แปลก เครื่องส่งสัญญาณวิทยุรุ่นเก่าเปิดค้างไว้ ทั้งที่ตามระเบียบต้องปิดเมื่อไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ การปิดสวิตช์พูดกับตัวเองว่า คงลืมปิดไว้ละมั้ง หรือไม่ก็ใครแอบขึ้นมาก็ได้ เขาพักที่นั่นในคืนนั้น เพราะต้องจดบันทึกสภาพอุปกรณ์ในตอนเช้า เมื่อค่ำลงฝนเริ่มตกและสัญญาณมือถือไม่มี เขานั่งเขียนบันทึกใต้แสงตะเกียง เสียงฝนตกหนัก และแล้วเครื่องวิทยุที่เขาปิดไว้กลับส่งเสียงดังขึ้นมาเอง ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงแหบแห้งเหมือนคนพูดผ่านคลื่นรบกวน เขาผวาหันไปมอง เครื่องเปิดเองได้ยังไง เขาเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แต่เครื่องก็ยังปิดอยู่ แต่เสียงยังดังออกมา มีใครได้ยินไหม ผมหลงอยู่ในนี้ ผมไม่รู้ทางออก เสียงนั้นวนซ้ำเหมือนแผ่นเสียงเก่าๆที่ขาดช่วง การรู้สึกขนลุก แต่ก็พยายามตั้งสติ คิดว่าคงเป็นคลื่นแทรกจากไหนสักแห่ง เขาพยายามปิดเครื่องอีกครั้ง ดึงปลั๊กออก แต่เสียงก็ยังไม่หยุด จนเขาเริ่มรู้สึกว่าบางอย่างไม่ปกติ เขาหยิบตะเกียงออกไปยืนข้างนอก สูดอากาศให้ใจเย็น ข้างนอกไม่มีใคร ไม่มีแสงไฟจากที่ไหนเลย มีเพียงเสียงฝนและแมลงป่า ทันใดนั้น เสียงนั้นกลับมาดังอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้มาจากเครื่องวิทยุ แต่มาจากในป่า ช่วย